ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ ลุงเสือไปรับ ย่าพานะ มาถึงวังปู่แล้วนะ FC ไม่รู้ปู่ผ่องมาด้วยหรือเปล่าเนาะนะคะ
เอาเปิดรถนะ
ย่าพามา
ได้อยู่บ่
มันเป็นโรคมันหาดอกบัวอยู่แต่ว่ามัน จะว่ามันจ้ะ
ย่าสวัสดีค่ะย่าไปพูน จ้าเพิ่นทาอยู่
แนวบุญบ้านนะ
เอาไปใส่มันหนักๆนะ
โอ้ยจะอีหยังเป็นอีหยัง
ไป2 ชั่วโมงประมาณ
อีหยังเนาะคุณ มันฮอดกับป้าหนาวลูก
มันเป็นร้อนๆหนาวๆเป็นคือสีไข่นี่ละ
ลุงพันธุ์กำลังเขียน ของ ตัวหนังสือนะคะ
อ๋อ
ตอนเช้าครับเช้า6 โมงเช้า
เขาจะทำครับ พอดีเราอยู่นี่คำเลยจะเมือง
ครับแห่
ทำไมล่ะบุญบ้านมันก็ได้พ่อมันนอกแก้วแก้วอยู่
ตั้งขบวนไปเฉย
โอ้เพิ่นพลาดงานล่ะ ปกติเนี่ยไปเต้นหน้าห้าง
บ่เจ้าเป็น
ใช่ครับจะไปฉันข้าวที่วัดป่าห้วยโมง
สอง
วัดปู่ปาริจิตนาคราชนาลุงพลนะครับ
ตั้งกล้อง
ไปจากวัดนั้น
ค่าตั้งกล้องโทยเหรอ มันยังยื่นเจ้าไป ต้องนี่
เป็นตุ่มแล้วหางเลยนะ
ศรีชะอาดหรือวัดอะไรครับที่
ไปแล้ว
อย่าง
ไป
ขบวนไป แล้วก็บวชแห่
เอาก็อันนี้แบ่งเอาไว้ตัว
อันนี้คือทำอะไรนะ ห่อบาตร ตอนนี้เขาก็จะ ทำพิธีห่อบาตรใส่ของ ใส่เงินในบาตรด้วยนะ แล้วก็ใส่ของดี เมื่อกี้ก็ร่วมใส่บาตรไปแล้วนะคะ ในบาตรจะได้บุญน้ำ ทำเต้าเจียงกิมเตือนเหนือนบานกระเบิด ดะหนูซอง ดะหนูซองยมดะเอ้ยมา
เอาใส่ เอาใส่นี่บอก
เสริมมุกกับเสริมดะตีนอนุ ของ FC อันนี้ยิงดะของยืง อนุยามบวชเซินอันนี้ดะซองลงบ้านหมายถึงว่าทำบุญเขา จะห่อบาตรนะ
พี่คนเดียวเล่นไปทั้งวันเลย
จะห่อบาตร
เอากาแฟมาให้ลุงพันธุ์
อะไรก็
ต้องห่อด้วยเหรอคะห่อบาท
เออ มันมีเรื่องกองบุญครับ
รูปหน้า
ห่อเป็นหน้า
ไม่ใช่เรื่องกัน
ให้เบิ่งเป็นหน้า มันเป็น โถ ลองดูก่อน
จับไว้นะ
ต้องคือออกเลยครับ
ต้องคือไงเลย
แผ่นหนึ่งเท่าไหร่กะมาแล้ว
พ่อหิวบาท ลุงพ่นไปถือตาลปัด
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
ไอซิดอองหน้า
คืออยู่ เราคุยงานอยู่เนี่ย
ไปขี่ข้อเจ้าจะมาได้ก่อน ลูกสาวไว้ ว่างคนเป็นหนังก็ได้
บ้านก้อนเลยนะ
เนาะ
เดี๋ยวพับเพิ่นก่อน ได้บ่
ทางยาว
เสลียงเด็ด
เพื่อนเพื่อน
เสียงลุง
ถือไว้ทางล่างเด้อ กว่าคนสิมัดแล้ว ไปไป
ไปไป
ยัง
ไปมันนะ
ใส่ยามเราคนเล็กปิดแล้ว หืม นั่นหมายคือได้ใส่ยังอยู่บ่
ปิดแล้ว
ปิดแล้ว
ปิดแล้วปิดแล้ว
ปิดแล้วใส่ว่าท่านแล้ว
ไม่ทันแล้วใส่ไม่ทันแล้ว
พรุ่งนี้
ปิดแล้วคือปิดแล้ว
พระออกจาก
ใส่บาตรก็ได้
ใส่
ไว้ใส่ตอนออกจาก ออกจาก วัด
ใส่ยาม
พระใส่ยาม
แต่นี่ใส่บาตรให้หนักคือ
กินอยู่บ่เนาะเห็นบ่ ก่อนก็บ่แม่นเจ้านี่บ่ล่ะ
มานั่งพี่ปนุ
มานั่งนี่ค่ะมานั่งนี่
ฝึกความอดทน เวลาคนนั่ง
ฮะ บ่อาย มันก็สิได้มาตาสังคือสิว่า
โดนเสียง
เฮ้ย
ร้าน
ทำพิธีเลยทำพิธีเลย
อร่อยมากกินยังอร่อยมาก
อ่ะเป็นวัดนี่แล้วกันทั้งผมมาเลย
พอดีละดอกบัวมา ส่วนหัวไป
ส่วนเสียง เรียกเสียงเรียกหัว
มัดให้เป็นรูปนาค
เรียกว่าเสียง
รูปหน้า
อ๋อนะอันนั้นนั่นน่าจะเป็นเสียนนาคแล้ว
ครับเรียกเสียงนาค
เสียนนาคอยู่ข้างหน้านะ FC
เรียกได้ไงหัวหน้า
เสียนนาค
อันนั้นน่ะหัวหน้าเออ
อันนี้นะ
หัวหน้าหัวหน้า
อ๋อ
มาลุงมานั่งนี่
พาลูกเป่าโต๊ะเป่าครับ
เอา
ลุง ลุงคำเอ้ย
เอาบ่ได้ยินนั่นน่ะเนี่ยครับ
พี่มานั่ง
เลื่อน
นั่งโซฟาดิครับ
มานั่ง มานั่งรอๆอยู่พี่มา
ยืน action อยู่ มันไม่ธรรมดาเด้
ธรรมดาหรอก
โอ้ไรก็ยังอยู่ในเมืองนี่เด้
เฮ้ยพออบตสิละเนาะ หมวกทิพย์หรือหมวกไฟวะ
ต่อไปก็จะเป็นปลายหางของนาค
หางนาคบ่ครับ
หางนาค
ครับอันนั้นหางหน้า เรียกคือเกิน
หางนาคค่ะ อันนี้เราก็เพิ่งเคยเห็นเนาะ เพิ่งเคยเห็นนะได้เป็นบุญตา เพราะว่านานๆจะมีการบวชสักครั้งหนึ่งเนาะ
เขายังมา
เราก็ได้อานิสงส์ได้บุญตรงนี้ด้วยนะคะ FC
ครอบครัวเราเท่าไหร่
เมื่อกี้ก็ร่วมใส่
300
ปัจจัยไปในบาทของนาคแล้วนะคะ
300อะไร
ถ้าเกิดอะไรปิดนะ
ขอให้น้องเฟิร์นน้องฟางนะคะ ได้รับอานิสงส์นะพ่อแม่นะคะ ได้รับอานิสงส์ แล้วก็ FC ทุกท่านเลยนะคะ
พร้อมนะ
เสร็จก่อน4 โมง
ครับ
บนหัวหน้าเพื่อนแล้วก็เตรียมซาร่าเลย
ครับ เดี๋ยวเราต้องเตรียมช่วยกันเตรียมให้เสร็จก่อน4 โมง
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนู่นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
หน้ารอมาถึงก็ให้พร้อมทุกอย่างเลย3:30เราต้องพร้อมแล้ว
เนี่ยค่ะนา โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ สวัสดีจ้า